ครับผมวันนี้จะพามาอัปเดตนะครับในช่วงหน้าฝนช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะครับตกแบบน้ำขังนะครับตกแบบน้ำขังเลยแหละใครปลูกแอปเปิลเนี่ยถ้าเป็นที่ลุ่มเนี่ยเสี่ยงนะครับแต่ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์ข้อมูลนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับสำหรับใครที่ปลูกมานานแล้วก็ ถ้าผิดถ้าถูกอย่างไรก็แนะนำผมได้นะครับผมนี่ในทุกๆปีนะครับผมจะใช้ ตัวนี้นะครับ เป็นไตโคเดอร์มานะครับเป็นชนิดอัดแท่งหรือเป็นหัวเชื้อแบบเป็นผงเป็นน้ำได้หมดนะครับผมก็จะใช้ในช่วงหน้าฝนเนี่ยจะมีการใช้อยู่อย่างสม่ำเสมอทุกๆเจ็ดวันทุกๆสิบห้าวันนะครับในตัวนี้นะครับถ้า ฝนตกสะสมเห็นเชื้อราขึ้นตามลำต้นเลยอ่ะมันจะมีเชื้อราเป็นเชื้อราไม้ไผ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแนะนำให้ใช้เทอราคอนะครับผสมน้ำนะครับ ฉีดนะครับฉีดทั่วใบทั่วต้นเลยนะครับตัวนี้นะครับที่ผมใช้นะครับก็เห็นผลได้ดีนะครับก็อันนี้เป็นยายับยั้งเลยนะครับส่วนตัวนี้เป็นเป็นเชื้อราดีนะครับผมก็แบบชนิดผงชนิดน้ำก็ได้หมดนะครับ ในช่วงต้นฝนนะครับถ้าใครมีต้นแอปเปิลอายุที่พอ จะทำดอกได้แล้วเนี่ยผมแนะนำนะครับก็หาปุ๋ยสูตรเสมอมาใส่นะครับก็คือสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้า สิบหก สิบหก สิบหกหรือยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบนะครับมาบำรุงเขานะครับ หลังจากที่เรา มองเห็น ช่วงสเปอร์ตาดอกอย่างนี้นะครับสเปอร์ตาดอกขึ้นตามกิ่งอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นกิ่ง เสียบยอดนะครับ อายุได้ประมาณจะเข้าหนึ่งปีแล้วแหละนะครับก็ผม ทำการใส่ปุ๋ยแล้วนะครับทำการใส่ปุ๋ย ในรอบโคนแล้วผมขุดผมขุดใส่นะครับนี่บริเวณนี้เลยนี่ดินยังขุดง่ายๆอย่างนี้ผมขุดแล้วฝังนะครับเนื่องจากหน้าฝนนะครับถ้าเราหว่านจะเป็นการชำระล้างนะครับก็ฝังเป็นจุดเป็นจุดห่างจากโคนต้นสักนิดนึงนะครับผมอย่าใส่ใกล้โคนต้นนะครับการใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ยจะทำให้เน่าคอดินได้นะครับอันนี้เป็น เป็นข้อมูลของทุกคนที่ต้องต้องพึงระวังไว้นะครับการใส่ปุ๋ยเคมีเยอะๆจะเกิดทำให้จะทำให้รากเน่าหรือเน่าคอดินได้นะครับคนปลูกแอปเปิลควรระวังปลูกในเข่งอย่าใส่ปุ๋ยเยอะนะครับผมระวังด้วยนะครับผมมีประสบการณ์ในด้านนี้มาแล้วนะครับก็ฝากเตือนกันไว้ด้วย นี่ส่วนใหญ่ที่ผมจะใช้ในแปลงในช่วงหน้าฝนก็จะมี เทอราคอนะครับไม่งั้นก็ไตโคเดอร์มานะครับส่วนปุ๋ยเนี่ยก็ในช่วงต้นฝนเนี่ยก็จะมีการใส่แค่สูตรเสมอนะครับบำรุงต้นบำรุงใบบำรุง รากนะครับก็ดูระบบโครงสร้างอย่างสมดุลนะครับ ส่วนปลายฝนเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาหาข้อมูลใหม่นะครับเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนตัวปุ๋ยนะครับ ต้นนี้ผมจะลองทำดอกในปีนี้นะครับว่า ต้นอายุ ต้นเสียบยอดอายุแปดเดือนเนี่ยถึงหนึ่งปีเนี่ยผมจะสามารถทำดอกได้ไหมถ้าทำดอกได้เนี่ยคนที่ซื้อไปก็มีลุ้นนะครับจะติดดอกในปีแรกนะครับผม